โอเคฮะก็ขอสวัสดีกันด้วยนะ เมื่อกี้มันถ้ามันคัดหรือว่าอะไรก็ขอประทานโทษนะครับ โอเคนะ แล้วว่ากันนะครับ นึกว่าจะตามพวกพี่ไม่ทันแล้วซะอีก ดีนะที่ฟ้าคุ้นเคยกับทางแถวนี้พอดีใครบางคนก็เลยต้องผิดหวังสินะ ที่ได้อยู่2 ต่อ 2กับพี่ปาดนั่นสินะใครกันนะ ใครกันที่อยากไปแย่งพี่ชายที่แสนดีมาจากน้องสาวที่ติดพี่จน เงินเกินงามฟ้าไม่ได้ติดพี่จนเงินงามนะคะ นายเองก็น่าจะพูดอะไรบ้างนะคุณพี่ชาย คือว่าพี่นะฟ้าน่าจะ พี่ปาดแค่ไม่เอาไหน ขอโทษด้วยครับที่ไม่เอาไหนจำฟ้าไม่อาจจะ ทอดทิ้งปล่อยให้พี่ไปไหนมาไหน โดยเฉพาะกับผู้หญิงสาวๆได้หรอกค่ะ ประเดี๋ยวจะถูกเขาล่อลวงให้เอาเสียผู้เสียคนหมด แต่พี่ว่าน่าจะห่วงเรื่องสัมพันธ์ที่ต้อง ห้ามอันเกินไปเลยมากกว่า ความเป็นพี่น้องจะดีกว่านะ ฟ้าทำอะไร ตรงไหนเกินเลยล่ะคะแหม ดูสิ มันดึงแขนพี่ชาย ให้ตัวเองไปกอดซันแน่น แนบอกแบบนั้น ไม่คิดบ้างหรือไงว่าคนพี่ชายเขาจะรู้สึกแปลกๆอย่างนั้นบ้างน่ะว่ายังไงล่ะคุณพี่ชายกัลยาพูดเน้นย้ำความเป็นจริงที่ผมกำลังรู้สึกอยู่ แล้วฟ้าเองก็ไม่ใช่เด็กๆแล้ว มันก็ฟ้าไม่ถือสาหรอกค่ะยังไงยังไงซะ พี่น้องโดนเนื้อโดนตัวกัน มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว พี่ว่าเราเปลี่ยนเรื่องคุยกันดีกว่าไหม กันเธอก็ด้วยแหละอย่าไปตามเกมที่ฟ้าแกล้งแหย่เธอเล่นเลย ที่ตามน่ะมันนายต่างหากยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เชียว สัมพันธ์นั้นมันคงนิ่มนุ่มมากสินะ ฟ้าดีใจจังเลยค่ะที่พี่ปัดรู้สึกเวลาที่ฟ้าทำแบบนี้ ดูเหมือนว่าทั้งสองคนไม่มีใครยอมใครบ้างเลย เรื่องมันจะไปกันใหญ่แล้วผมต้องทำอะไร บ้างแล้วทั้งสองคนน่ะพอสักทีเถอะ ตั้งแต่ออกมาที่นี่ก็หาเรื่องแขวะกันตลอดเลย ก็น้องสาวนายเริ่มก่อนนี่ก็เพราะว่าพี่กันนั่นแหละค่ะที่พยายามปิดบังอะไรฟ้า พอกันทั้งคู่แหละ ฟ้าน่าจะ วุ่นวายอะไรกับพี่กันเขานักหนา บางเรื่องพี่กันเองเขาก็อยากจะมีความเป็นส่วนตัวบ้างเหมือนกันนะ แต่ว่า พูดได้ดีนี่สมเป็นพี่ชายจริงๆต้องขอ ชมนายเลยนะว่านาย เธอเองก็เหมือนกัน ฉันทำไม ตัวเองอายุมากกว่าฟ้าเขาแท้ๆดันไปทำกับเขาเหมือนเด็กๆไปได้ หัดทำตัวให้เหมือนผู้ใหญ่หน่อยสิ แต่ว่านะ ฉันก็ไม่ได้ กัลยา คนที่เป็นที่น่ะต้องใจเย็น เย็นเย็นให้มากก็ไว้สิ ยังไงแล้วถ้าเปรียบกับฟ้าแล้วเธอก็เป็นเหมือนผู้ใหญ่กว่านะ มันก็ใช่อยู่หรอกนะ เอาละคิดว่าทั้งสองคนคงเข้าใจกันแล้วสินะ ไม่มีเสียงตอบจากทั้งสองคน ถ้าวัดเอาจากสีหน้าแล้วอย่างน้อยๆผมก็พอจะสรุปได้ ตลอดทั้งวันหลังจากนั้น ท้องฟ้าและกัลยาต่างก็เอาแต่เดินตามผมไปเงียบๆ โดยที่แทบไม่พูดอะไรกันเลย รวมไปถึงเรื่องที่กัลยา จะบอกผม ซึ่งเป็นต้นเหตุของเรื่องวุ่นๆทั้งหมดของวันนี้ หลังจากเดินมาอยู่ไกลถึงกลางเมืองทั้งวันโดยไม่ได้ซื้ออะไร ผมก็ตัดสินใจกลับมาที่บ้าน ฟ้าขอตัวไปเตรียมอาหารกันก่อนนะคะ ฟ้าบอกกับผมก่อนที่เธอจะเดินไปที่ห้องครัว ขณะที่ผมกับกัลยา เดินไปนั่งรอที่โต๊ะ อย่าเลยนะ สุดท้ายวันนี้ก็กลายเป็นว่าเดินเล่นในเมืองซะงั้น ก็มันไม่มีทางเลือกนี่นะ สถานการณ์มันพาไปแบบนี้น่ะ ก็จริงอยู่หรอกนะ ว่าแต่เรื่องที่เธอจะบอกเรา ทำไมเธอถึงพูดต่อหน้าฟ้าไม่ได้ล่ะ มันเป็นเรื่องร้ายแรงมาก ระดับที่ให้แต่เราได้ยินคนเดียวหรือยังไง ก็ไม่เชิงจะให้ฟ้ายินไม่ได้หรอกนะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเพราะฉัน ไม่ไว้ใจฟ้าด้วย แต่เรื่องนี้น่ะ ได้ยินกันน้อยคน จะดีที่สุด หวังว่านายจะคงจะเข้าใจนะ ไอ้เรื่องเหตุผลของเธอน่ะ ฉันพอเข้าใจอยู่หรอกนะ แล้วทำไมเธอถึงอยากเล่าให้เราฟังนักล่ะ ก็เพราะว่าเรื่องนี้มันมีเกี่ยวกับนายโดยตรงดิ เกี่ยวกับเรา ใช่ เรื่องนี้มัน รอกันมานานมากหรือเปล่าคะ เสียงของฟ้าดังขึ้นพูดขัดจังหวะ พูดของกัลยา เสร็จแล้วค่ะ มื้อนี้ฟ้าทำสุดฝีมือเลยนะคะ ดูท่าโอกาสจะไม่เป็นใจจริงๆเลยนะ คุยอะไรกันอยู่เหรอคะ แค่บ่นกับพี่กันเขาเรื่องวันนี้น่ะ สุดท้ายก็ไม่ได้ ของติดมือกลับมาเลย แหม คงไม่ใช่เพราะว่าฟ้าไปเกะกะหรอกนะคะ ไม่หรอกถามพี่กันดูสิ จริงเหรอคะ เรื่องเกะกะเนี่ยมาอะไรก็นิดหน่อยนะ แต่ว่าส่วนหนึ่งก็เพราะว่าวันนี้ ทั้งพี่เองทั้งฟ้าทำให้อะไรอะไร มันกร่อยด้วยแล้วนะ ก็จริงนะคะ ฟ้าเองก็คิดอยู่เหมือนกัน วันนี้ฟ้าเองทำเกินไปจริงๆนะคะ สรุปว่าเราทั้งคู่ก็ต่างผิดเหมือนกันแล้วนะ ฟ้าก็คิดแบบนั้นอยู่เหมือนกันค่ะ ผมรู้สึกโล่งใจเมื่อสถานการณ์ ตึงเครียดระหว่างที่ฟ้ากับกัลยา แปรเปลี่ยน ไปออกมาในทางที่ดีขึ้นแบบนี้ ขอเราแทรกสักนิดนะ อาหารเย็น นี้ฟ้าก็ยกมาได้ สักพักละ ถ้าไม่รีบทานเดี๋ยวมันจะเย็นซะก่อน จริงด้วยสินะ ทานกันตามสบายเลยนะคะ เดี๋ยวฟ้าขอจะไปทำความสะอาดชั้นบนก่อน เอ๊ะ ฟ้าไม่ทานได้เหรอ อุตส่าห์ทำเองทั้งทีไม่เป็นไรหรอกค่ะ ไว้พี่ทานเสร็จแล้วฟ้าจะค่อยหาอะไรทานเองทีหลังเองก็ได้ แต่พี่ว่าถ้ายังไงฟ้าขอตัวก่อนนะคะ นี่ฟ้าเขาเป็นอะไรไปน่ะ ฟ้าเขาก็เป็นแบบนี้แหละ คงกลัวเรื่อง อ้วนตามประสาเด็กผู้หญิงแล้วมั้ง ผมพยายามหาคำอธิบายให้กับละแต่ว่าวันนี้ทั้งวันฉันก็ไม่เห็นเขาทานอะไรเลยนะ มันก็จริงได้สินะ ภรรยาพูด ขึ้นมาที่มีประเด็นเหมือนกัน ดูเหมือนว่าวันนี้ฟ้าจะไม่ได้ทานอะไรเลยตั้งแต่เช้า นายนี่นะหัดรู้จักสนใจคนรอบข้างตัวเองบ้างสิ เอาไว้เดี๋ยวเรา คุยกับฟ้าเองทีหลังดีกว่า ผมพยายามเบี่ยงประเด็นการสนทนา แม้ว่าจริงๆแล้วตัวเองจะรู้สึกสงสัยเหมือนกัน แล้วแต่ละกันนะ บางทีให้พี่น้องคุยกันเองก็น่าจะดีที่สุดแล้วแหละ พูดกับกัลยาจบก็ลงมือทำจัดการกับอาหารเย็นที่ฟ้าทำมาให้ ขณะเดียวกันคำพูดของกัลยาทำให้ผมเริ่มคิดและรู้สึก ผิดปกติ อย่างที่เกิดขึ้น กว่าผมและกัลยาจะทานอาหารเสร็จเก็บร้านเสร็จ ก็เป็นเวลา 1 ทุ่มกว่าๆแล้ว ฟ้าเองก็ยัง คงไม่ลงมา ทานข้าว เพราะคงง่วนอยู่กับการทำความสะอาด ผมจึงต้องตัดสินใจที่เดินออกมาส่งกัลยาขึ้นรถกลับบ้าน ผมเดินมาเรื่อยจนกระทั่งอยู่ที่ป้ายรถเมล์ประจำทาง นายจะกลับก่อนก็ได้นะ ฉันว่าฉันยืนรอ อีกประเดี๋ยวรถคงมาแล้วล่ะ จริงอยู่ที่นี่เพิ่งหัวค่ำแล้วก็ยังไม่เปลี่ยวมากนะ แค่ผมเองกลับรู้สึกว่าไม่ควรปล่อยให้เด็กผู้หญิงตัวคนเดียวยืนรอ รถอยู่แบบนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นกัลยาก็ตามทีงั้นเราขอยืนรอเป็นเพื่อนจนกว่ารถจะมากันนะจะแบบนั้นก็ได้นะ แต่ฉันว่า เออ จริงสิ อยู่กัลยา ก็อุทานขึ้น อะไรของเธอน่ะ ฉันเพิ่งนึกได้น่ะนึกได้ว่านี่น่าจะเป็นโอกาสเหมาะที่สุดแล้วที่ฉันจะบอกเรื่องนี้กับนาย และที่ฉันพยายามหาโอกาสบอกนายทั้งวัน แล้วตกลงเรื่องสำคัญที่ว่าน่ะมันอะไรกันเหรอ ระยะนี้มันมี บางอย่างแปลกๆที่เกิดขึ้นกับนายอะสิ ฉันเองก็บอกไม่ได้ละนะว่ามันคืออะไร แต่ว่านี่เป็นสิ่งที่ป๊าเขาฝากมา บอกมาอีก